ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ หลายครั้งที่คุณเห็นคนอื่นมีสัตว์เลี้ยงแสนน่ารัก คุณก็อยากจะเลี้ยงกับเขาบ้าง แต่ด้วยข้อจำกัดหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องการต้องดูแลเอาใจใส่ คุณจึงได้แต่ปลงครับ และก็คิดว่าชาตินี้คงไม่มีโอกาสได้เลี้ยงสัตว์แน่ๆ แต่อย่าเพิ่งถอดใจไปครับ เพราะแม้คุณจะไม่ได้มีเวลามากมายขนาดนั้น คุณก็สามารถเลี้ยงสัตว์บางชนิดได้ครับ เนื่องจากสัตว์บางประเภทไม่จำเป็นต้องได้รับการดูแลที่มากนักครับ เขาก็สามารถใช้ชีวิตของเขาได้ ขอเพียงแค่คุณนั้นให้ข้าวให้น้ำอย่างเหมาะสมก็เพียงพอแล้ว ดูแลความเป็นอยู่เบื้องต้น และมอบความรักให้เขาเท่าที่จะให้ได้ครับ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยงตัวน้อยได้แล้ว แล้ววันนี้ทางช่องเราเราจะไปพบกับ ห้า สัตว์เลี้ยงที่คุณนั้นไม่มีเวลาเลี้ยงก็สามารถเลี้ยงได้ครับ จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง เลี้ยงปลาไว้ดูเล่น ข้อดีของการเลี้ยงปลานะครับ การเลี้ยงปลาไม่เปลืองพื้นที่ และคุณจะมั่นใจได้ว่าน้องปลานั้นจะไม่ส่งเสียงดังรบกวนใคร แถมยังไม่ออกมาป้วนเปี้ยนกวนใจคุณเองแน่นอน นอกจากนี้การเลี้ยงปลายังทำให้คุณนั้นเพลิดเพลินจนลืมเวลา เพราะการเฝ้ามองปลาว่ายไปมา จะทำให้คุณนั้นจดจ่ออยู่กับเขาได้ทั้งวันเลยครับ แต่ก็มีข้อเสียนิดนึงครับ หากคุณไม่ค่อยเปลี่ยนน้ำให้น้องปลา ก็อาจจะทำให้เกิดกลิ่นคาวคุ้งไปทั่วบ้านของคุณได้ครับ สำหรับสายพันธุ์น้องปลาที่น่าเลี้ยงนะครับ คุณควรมองหาปลาประเภทสวยงามที่มีขนาดเล็ก ค่าตัวไม่แพงนัก อย่างเช่น ปลาหางนกยูง ปลาเสือเยอรมัน ปลากัด ปลาสอด ปลาทอง ปลานีออน ซึ่งปลาเหล่านี้นะครับ ก็จะมีขนาดที่เล็ก พอที่จะเลี้ยงในโหลแก้วได้สบายเลย สำหรับค่าตัวน้องปลานะครับ หากเป็นน้องปลาขนาดเล็กดังที่กล่าวไป ส่วนใหญ่ก็จะมีค่าตัวไม่แรงนัก หากขายเป็นคู่ก็จะประมาณ หกสิบ บาท จนไปถึงหลักร้อยบาทไม่เกินพันครับ ส่วนอายุขัยของน้องปลานั้น น้องปลาขนาดเล็กอย่างปลาหางนกยูง ก็มักจะมีอายุขัยประมาณเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้น อันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ อาหารสำหรับน้องปลา อาหารน้องปลาขนาดเล็กทั่วไปก็คือ อาหารเม็ดสำหรับน้องปลา ลูกน้ำ ใบไม้หรือว่าต้นพืชครับ และเศษเนื้อสัตว์ชิ้นเล็กครับ ที่อยู่อาศัยของน้องปลานั้น หากคุณมีน้องปลาไม่กี่ตัว ก็ให้เขานั้นอยู่แค่ขวดโหลก็พอครับ หากคุณมีมากหน่อยก็จะเป็นตู้ปลาให้สวยงาม มีบรรยากาศเหมือนใต้น้ำตามที่คุณต้องการได้เลยครับ ส่วนการขับถ่ายของน้องปลานั้น การช่วยตักเศษมูลปลาเสมอ และเปลี่ยนน้ำทุกอาทิตย์ ก็จะช่วยยืดอายุน้องปลาได้ และทำให้น้องปลานั้นมีความสุขมากขึ้นอีกด้วย การเอาใจใส่อื่นๆก็น้องปลานั้นมีนิสัยที่ขี้กลัวครับ ชอบซ่อน อย่าลืมจัดบ้านที่มีความเป็นส่วนตัวให้น้องด้วย เช่น มีก้อนหินก้อนใหญ่ให้หลบ มีพืชเป็นพุ่มให้น้องนั้นเข้าไปแอบบ้างครับ ข้อควรระวังในการเลี้ยงปลาก็คือ น้ำที่ใช้เลี้ยงน้องปลาที่อาศัยอยู่น้ำจืด ถ้าเป็นน้ำประปาก็ควรพักน้ำในภาชนะหลายวันหน่อยครับ เพื่อให้คลอรีนความเป็นกรด หรือว่าก๊าซบางชนิดที่สะสมในน้ำได้ออกไปบ้างครับ ไม่งั้นน้องจะสิ้นชีวิตเอานะ สอง เลี้ยงเต่าไว้คลายเหงา ข้อดีของการเลี้ยงเต่าเลยนะครับ เต่ามักจะมีนิสัยเรียบร้อย ไม่ก้าวร้าว ไม่ซุกซน จึงเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณมั่นใจได้ว่าปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัวจริงๆครับ แต่ข้อเสียก็คือ บ้านน้องเต่าก็จะมีกลิ่นคาวคล้ายกับน้องปลาครับ แต่หากคุณทำความสะอาดเสมอ ก็จะช่วยลดกลิ่นไม่พึงประสงค์นี้ได้ครับ และสายพันธุ์น้องเต่าที่น่าเลี้ยงล่ะ แนะนำสายพันธุ์ญี่ปุ่นเลยครับ หรือว่าเต่าแก้มแดง พอเป็นเต่าที่มีขนาดเล็ก หากโตเต็มที่ก็มีขนาดไม่เกิน ห้าถึงแปด นิ้ว แต่ถ้าคุณซื้อมาแล้วเขาโตแล้วเกินฝ่ามือ ก็แสดงว่าคุณนั้นถูกต้มครับ เพราะว่าตอนที่เต่านั้นยังเล็กๆ ก็จะดูไม่ค่อยออกครับว่าเป็นเต่าญี่ปุ่นของแท้หรือไม่ ส่วนค่าตัวน้องเต่า สายพันธุ์ญี่ปุ่นก็มีค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปครับ ส่วนอายุขัยของน้องเต่านั้น น้องเต่าญี่ปุ่นมันจะมีอายุเฉลี่ยประมาณ สามสิบ ปี ส่วนเรื่องอาหารของน้องเต่านะครับ ควรกินอาหารเม็ดสำหรับน้องเต่าญี่ปุ่นโดยเฉพาะ หรือหากเป็นเนื้อสัตว์ดิบก็ควรเลาะหนังและก็มันออก ถ้าหากเป็นพืชก็ควรเลือกชนิดที่ปลูกเองหรือว่าผักออร์แกนิกครับ เพื่อให้น้องเต่านั้นได้กินอาหารที่ปลอดสารเคมีจริงๆ ส่วนที่อยู่อาศัยของน้องเต่า เพียงแค่ตู้ปลาเล็กๆ ก็สามารถเป็นที่อยู่ของน้องเต่าได้แล้วครับ แต่ควรหาภาชนะใสๆสำหรับเป็นบ้านให้น้องเต่าด้วย จะได้มองเห็นน้องได้ตลอด แล้วก็ควรมีความสูงพอประมาณ ที่น้องนั้นจะไม่สามารถปีนป่ายออกมาได้ครับ ส่วนการขับถ่ายของน้องเต่า เต่านั้นถ่ายไม่เยอะ แต่กลิ่นแรงเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณนั้นให้เขาเน้นกินเนื้อสัตว์บ่อยๆ ดังนั้นการให้เขาเน้นกินพืชเยอะๆ ก็ช่วยให้เขานั้นเป็นเต่าเฮลตี้ได้ครับ และมูลก็จะมีกลิ่นไม่แรงมากอีกด้วย การเอาใจใส่อื่นๆก็คืออย่าลืมนะครับ ว่าน้องเต่านั้นเป็นสัตว์เลือดเย็น ดังนั้นการให้เขาได้รับแสงอ่อนๆสักพักทุกวัน ก็จะช่วยให้เขานั้นมีสุขภาพที่แข็งแรง เพราะแสงแดดจะทำให้ตัวน้องนั้นอุ่นขึ้น และก็ไปกระตุ้นระบบการทำงานของน้องเต่าให้เป็นปกติด้วย ส่วนข้อควรระวังในการเลี้ยงเต่านะครับ คุณควรหาที่หลบหรือว่ากำบังแดดให้น้องเต่าด้วย เพราะหากถ้าแดดนั้นแรงจัดเกินไป ก็จะทำให้อุณหภูมิตัวน้องนั้นสูงเกินไปครับ และเต่านั้นสามารถตายได้ หากโดนแดดแรงจัดเป็นเวลานาน สาม เลี้ยงนกเรื่องไม่เยอะ ข้อดีของการเลี้ยงนกนะครับ นกเป็นสัตว์ที่ไม่ซุกซน และก็ยังอยู่ได้ด้วยตัวเอง ไม่จำเป็นต้องเลี้ยงคู่ ดังนั้นคุณจึงไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเหงาครับ ข้อเสียที่คุณต้องรับ หากคุณเลี้ยงนกหลายตัว ก็จะทำให้เกิดเสียงรบกวนดังได้ครับ แนะนำสายพันธุ์น้องนกที่น่าเลี้ยง สายพันธุ์นกที่อยากแนะนำคุณก็คือ เป็นนกประเภทสีสันสวยงามครับ ดูแลเพลิดเพลิน เช่น นกแก้วโม่งอินเดีย นกหงส์หยก นกเลิฟเบิร์ด หรือว่านกแก้วปากขอตัวเล็กครับ ส่วนค่าตัวน้องนกนั้น หากเป็นน้องนกหงส์หยกไทยทั่วไป น้องก็จะมีค่าตัวประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทขึ้นไปครับ ส่วนสายพันธุ์อื่นๆนั้น เพื่อนๆนั้นก็ต้องไปหาข้อมูลเอาเองนะครับ อายุขัยของนก ส่วนมากก็จะมีอายุประมาณ ยี่สิบ ปีครับ ยกเว้นนกบางชนิดก็จะมีอายุยืนยาวถึง แปดสิบ ปี อย่างนกกระตั้วครับ อาหารสำหรับนก คุณควรให้น้องนกนั้นกินอาหารสำหรับนกโดยเฉพาะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปด้วยธัญพืชต่างๆ นอกจากนี้ก็ยังมีแมลง หรือว่าเศษเนื้อสัตว์ต่างๆที่นกนั้นสามารถกินได้ครับ ที่อยู่อาศัยของนกนั้น กรงของนกควรมีขนาดที่พอดีที่เขานั้นบินโฉบไปมาในกรงได้บ้างครับ เพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ออกกำลังกายนิดหน่อยครับ ซึ่งจะทำให้เขานั้นไม่เครียดจนเกินไปนั่นเอง ส่วนการขับถ่ายของนก ควรมีถาดรองมูลน้องนก เพื่อให้สะดวกในการเทมูลทิ้งครับ และถาดรองควรแยกออกจากส่วนกรงภายในด้วย ก็จะทำให้น้องนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น ส่วนการเอาใจใส่อื่นๆ ก็อย่าลืมคอนนกในกรงด้วยนะครับ เพราะนกจะใช้เกาะได้ คล้ายกับการเกาะกิ่งไม้ตามธรรมชาติ ซึ่งคอนนกที่ดี นกควรเกาะได้ สามถึงสี่ ส่วนของคอนนกครับ เพราะถ้าหากเล็กหรือว่าใหญ่เกินไป ก็จะทำให้น้องนั้นเจ็บขาได้ ข้อควรระวังในการเลี้ยงนกนะครับ หากสังเกตว่านกมักจะจิกขนตัวเองบ่อยๆ ก็อาจจะแสดงว่าน้องกำลังเครียด ดังนั้นให้เรานั้นรีบหาสาเหตุเลยว่าน้องนั้นป่วยหรือไม่ หรือกรงที่น้องอยู่อาจจะไม่เหมาะสม หรือว่าอาจจะไม่สบายตัวครับ สี่ เลี้ยงน้องเหมียว ช่างอ้อน ข้อดีของการเลี้ยงแมวหรือว่าเจ้าเหมียว เจ้าเหมียวชอบมาคอเคลียร์ ทำท่าน่ารักน่าเอ็นดู จนหลายคนกลายเป็นทาสแมวชนิดถอนตัวไม่ขึ้นนะครับ แล้วคุณล่ะพร้อมจะตกเป็นทาสน้องอีกคนไหม ข้อเสียสำหรับการเลี้ยงแมวนะครับ น้องแมวรักอิสระ ดังนั้นหากคุณเลี้ยงปล่อยก็ต้องทำใจว่าเขาจะกลับมาต่อเมื่อเขาอยากกลับเท่านั้นครับ แนะนำสายพันธุ์น้องแมวที่น่าเลี้ยง แนะนำน้องแมวพันธุ์ไทยเลยครับ หาง่าย เพราะพันธุ์ไทยมักจะขนสั้น ดูแลง่ายด้วย เหมาะที่จะเลี้ยงในอากาศร้อนจัดอย่างบ้านเรา ซึ่งไทยแท้หรือไม่แท้ก็ไม่เป็นไรครับ น้องสวยในแบบของตัวเองทั้งนั้น หรือว่าจะรับน้องแมวจรจัดมาเลี้ยงก็ยิ่งดีเลยครับ ส่วนค่าตัวน้องแมวสำหรับแมวจรนะครับ ก็ไม่เสียเลย แต่ถ้าเป็นแมวไทยแท้โบราณ ราคาก็อยู่ไม่ต่ำกว่า สี่พัน เลยครับ อันนี้ก็ต้องคิดเอาเองนะ ส่วนอายุขัยของน้องแมวก็อยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบหก ปี อาหารน้องแมวนะครับ ควรให้น้องแมวได้กินอาหารเม็ดของแมวโดยเฉพาะ หรือหากให้กินอาหารอื่นก็ควรให้ปลา อกไก่ ไข่ ฟักทอง และก็กล้วยหอมครับ ส่วนที่อยู่ของน้องแมวนั้น น้องแมวไม่ควรอยู่ในกรง ดังนั้นคุณอาจจะจัดบริเวณที่นอนให้เขา และหากไม่ต้องการให้เขานั้นขึ้นเตียงคุณ ก็ต้องพยายามฝึกให้เขานั้นรู้จักนอนเป็นที่ของตัวเองด้วยครับ ส่วนการขับถ่ายของน้องแมวนั้น น้องแมวควรถ่ายในกระบะทรายอนามัย ซึ่งคุณควรวางกระบะในที่ลับตาคน ก็จะทำให้น้องนั้นขับถ่ายได้สะดวกขึ้น ส่วนการเอาใจใส่อื่นๆ การปลูกหญ้าสำหรับน้องแมวเพื่อให้น้องแมวนั้นเคี้ยวเล่น นอกจากจะช่วยให้เขานั้นผ่อนคลายแล้ว ก็จะช่วยให้เขานั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น ซึ่งต้นหญ้าอ่อนที่น้องแมวชอบมากก็คือ ต้นข้าวสาลีอ่อน ต้นไผ่เงิน ต้นตำแยแมว ต้นตะไคร้หอม ต้นหญ้าแพรก ต้นสะระแหน่ หรือว่าเปปเปอร์มินต์ครับ ข้อควรระวังในการเลี้ยงแมวก็คือ น้องแมวจะชอบลับเล็บไปทั่วบ้าน จนทำให้ข้าวของนั้นเสียหายครับ เจ้าของก็ควรจะหาวิธีแก้ไข ด้วยการหาที่ลับเล็บแมวให้เขา เพียงแค่ลังกระดาษเก่าๆ ก็ช่วยบรรเทาพฤติกรรมนี้ได้แล้วครับ ห้า เลี้ยงน้องหมาผู้ซื่อสัตย์ ข้อดีของการเลี้ยงสุนัขนะครับ น้องหมาซื่อสัตย์ รักเจ้าของ และทำให้คุณนั้นมีชีวิตชีวามากขึ้นครับ นอกจากนี้การเลี้ยงสุนัขยังเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาซึมเศร้ามากด้วย เพราะน้องหมาจะปรับตัวให้เข้ากับอารมณ์ของเจ้าของ เขาจะรู้สึกสงบเมื่อคุณนั้นเริ่มเงียบครับ และตื่นตัวขี้เล่นเมื่อคุณนั้นเบิกบาน ข้อเสียของการเลี้ยงน้องหมา น้องหมาย่อมมีกลิ่นตัวตามมาครับ และมูลของน้องก็ก้อนใหญ่ใช้เล่น อันนี้ก็ต้องถามใจคุณดูนะครับว่ารับส่วนนี้ได้ไหม แนะนำสายพันธุ์น้องหมาที่น่าเลี้ยง แนะนำน้องหมาพันธุ์ไทยธรรมดานี่แหละครับ เพราะกินง่ายอยู่ง่าย แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี หรือหากจะเป็นน้องหมาพันธุ์ ก็ควรเน้นพันธุ์ที่มีขนสั้น ซึ่งไม่ต้องการการดูแลที่มากนัก และควรจะเป็นพันธุ์ขนาดกลาง หรือว่าไม่ใหญ่นักครับ เช่น บีเกิล แจ็ครัสเซล ปั๊ก หรือว่าบูลด็อก ค่าตัวน้องหมานะครับ น้องหมาไทยทั่วไปที่ไม่ใช่ลังอาน หรือว่าพันธุ์ไทยแท้อย่างพันธุ์อื่น คุณก็สามารถไปหารับอุปถัมภ์ได้โดยที่คุณนั้นไม่เสียสักบาทเลยครับ แต่หากเป็นน้องหมาพันธุ์ไทยแท้ๆสวยๆ ก็จะมีค่าตัวถึงหลักหมื่นเลยครับ อันนี้ก็แพงไปหน่อย ขณะที่พันธุ์ต่างประเทศก็มักจะมีค่าตัวหลักหมื่นหรือว่าครึ่งหมื่นขึ้นไปเลยครับ อันนี้ก็อยู่ที่งบของแต่ละคนเลยนะครับ อายุขัยของน้องหมา อายุขัยโดยทั่วไปน้องหมาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบห้า ปี แต่ยิ่งเป็นน้องหมาพันธุ์เล็กก็มักจะมีอายุยืนยาวกว่าสุนัขพันธุ์ใหญ่ครับ ส่วนอาหารของน้องหมานั้น ควรให้น้องหมาได้กินอาหารเม็ดของสุนัขโดยเฉพาะ หรือหากมีพวกเนื้อสัตว์ผสม ก็ควรมีไขมันต่ำ และย่อยง่ายอย่างไข่ ไก่ ปลา เป็นต้น สำหรับที่อยู่อาศัยของน้องหมานะครับ หากน้องหมาสามารถอยู่ในตัวบ้านได้ก็จะดีกับเขาที่สุด แต่หากไม่ได้จริงๆ คุณก็ควรจัดบริเวณให้เขานั้นเป็นสัดส่วน มีที่บังแดด มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก มีลมพัดช่วยคลายร้อน หรือว่ามีมุ้งกันยุงด้วยยิ่งดีเลยครับ ส่วนการขับถ่ายของน้องหมานั้น หากคุณสามารถฝึกน้องหมาให้ขับถ่ายที่บ้านได้ ก็จะไม่มีปัญหารบกวนเพื่อนบ้านครับ แต่ถ้าหากทำไม่ได้ ก็ควรพาเขานั้นไปขับถ่ายข้างนอก ก็ต้องมีความรับผิดชอบมากๆครับ ทั้งการเก็บมูลน้องหมาให้หมดจด และก็ไม่ควรพาเขาไปขับถ่ายใกล้บ้านคนมากเกินไปด้วยครับ ส่วนการเอาใจใส่อื่นๆนั้น คุณควรพาน้องหมาไปเดินเล่นนอกบ้าน หรือว่าออกไปเที่ยวบ้างเพื่อลดความเครียดน้องหมา และยังช่วยให้เขานั้นได้ออกกำลังกายอีกด้วย ข้อควรระวังในการเลี้ยงน้องหมาก็คือ คุณควรระวังไม่ให้น้องหมานั้นมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว ทำลายข้าวของ เห่าเสียงดังน่ารำคาญ หรือว่ากัดคนอื่นครับ ดังนั้นการควบคุมน้องหมาให้ดี จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย สำหรับ ห้า สัตว์เลี้ยงที่ถึงแม้คุณจะไม่มีเวลาให้เขามากก็สามารถเลี้ยงเขาได้ครับ ไม่ว่าคุณนั้นจะตัดสินใจเลี้ยงสัตว์ประเภทใด ก็ขอให้เขานั้นเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักของคุณตลอดไป ซึ่งไม่เพียงแต่เขานั้นจะมอบความน่ารักให้คุณได้ชื่นชม แต่เขายังช่วยขัดเกลาจิตใจของคุณ ทำให้คุณเป็นคนมีเมตตา มีความอ่อนโยน และก็เห็นคุณค่าของชีวิต และรู้จักทนุถนอมชีวิตน้อยๆนี้ด้วยครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อคุณ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ แต่ถ้าจะดีมากๆก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ และก็คลิปใหม่ๆในช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย